สวัสดีครับ นี่ก็คือแมวอ้วนตัวเดิมครับผม ตัวดื้อเหมือนเดิม ไปไหน ไปแล้วนะ
ตายแล้ว
เงี้ยวอะไรปิดแล้ว ปิดประตูแล้ว นี่ไง หวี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  ใช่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  จ้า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  ไหน เงี้ยว เฮ้ย ยังดื้อเหมือนเดิม ตามองอะไรวะ มองอะไรวะ ฮะ หายไปไหนวะหายไปไหน หายไปไหนแล้ว นี่ไง เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยหายไปไหน เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหน ไหน ไม่สนใจเลย ไม่สนใจป๊าป๊าเลยใช่ไหม แมวอ้วนตัวดื้อ ดื้อเหมือนเดิม ดื้อมาก นี่รำคาญวะใช่ไหม รำคาญมามีวะใช่ไหม นอนอีกแล้ว นอนอีกแล้วเหรอ ไหนบุ้งอยู่ไหน บุ้งอยู่ไหนเอาไอ้บุ้งไหม ไหนผักบุ้งอยู่ไหน
คนบอกผักบุ้งมันตุยหมดแล้ว
นี่ ไม่พูดไม่จาอะไรเลย ทำตาบื้อบื้อ อุ้ย เป็นไง เอาไอ้บุ้งมาเล่นมา ไอ้บุ้งอยู่ไหน
บอกบุ้งมันตุยหมดแล้ว
ไปเอาอันใหม่มา ไอ้บุ้งเอาแบบยาวๆเลยนะ เป็นไง ตาบื้อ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  พูดอะไรหน่อยดิ อีไม่พูดไม่อะไรเลย ยาวๆเหมือนแมวเลย แมวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่หมูใช่ไหม แมวใช่ไหม เยี่ยว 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 เฮ้ย พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ ทักทายหน่อยดิ โอ้ย นิ่งเกิน ที่ถ่ายนี่นิ่งจัง เฮ้ย วะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ไม่พูดไม่อะไรพอแล้ว พอแล้วไม่พูดเลย อายกล้องใช่ไหม bye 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 ดิ bye bye.